3เสน่ห์นะคะในตัวของผู้หญิงทำให้เขาสนใจและรักคุณมากขึ้นนั่นเอง เสน่ห์แรกคืออะไรรู้ไหมมาจากคำพูดและความจริงใจค่ะ คนที่มีความจริงใจ จากคำพูดคนเรานะเขาสัมผัสได้นะว่า คนนี้เวลาพูดแล้วมีความจริงใจหรือเปล่า คนนี้พูดแล้วคือ คำพูดอีกแบบนึงจิตใจคิดไปอีกแบบนึงหรือเปล่า ซึ่งคนสามารถสัมผัสได้นะคะ ดังนั้นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ที่ผู้ชายสนใจแล้วรู้สึกตกหลุมรักคุณนะคะคำพูดเหล่านั้นจะมาพร้อมด้วยความจริงใจว่าสิ่งที่คุณพูดมันเป็นอย่างที่คุณคิดจริงๆนั่นเองค่ะ ข้อที่2คือผู้ชายจะตกหลุมรักผู้หญิงที่มีเสน่ห์โดยการที่ผู้หญิงคนนั้นน่ะจะเป็นคนที่ทำให้คนที่อยู่ด้วยนะคะมีความสุข มีความสบายใจ คุณรู้ไหมว่าพลังงานเหล่านี้มันออกมาจากที่ไหน ทำไมคนที่อยู่กับผู้หญิงเหล่านี้ถึงมีความสุขมีความสบายใจ เพราะพื้นฐานเดิมผู้หญิงคนนั้นนะคะ เป็นคนที่มีความสุขในตัวเองเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เวลาที่เรามีความสุขเป็นทุนเดิมในตัวเองอยู่แล้วนะคะ พลังงานเหล่านี้จะกระจายไปสู่คนรอบข้าง ทำให้ผู้ชายติดสนใจและคิดถึงคุณนั่นเอง นี่คือเสน่ห์ที่ขุดออกมาจากตัวของผู้หญิง ดังนั้นโค้ชเชมสอนเสมอค่ะว่าการที่เราจะเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ดึงดูดความรัก ดึงดูดความโชคดี สภาวะจิตใจข้างในของคุณต้อง high energy หรือว่าจะต้องมีพลังงานของความสุขนะคะ อยู่ในนั้นด้วย เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นอะไรที่เสริมและสนับสนุนซึ่งกันและกันค่ะ สเต็ปถัดไปข้อที่3นะคะ ผู้หญิงที่มีเสน่ห์และทำให้ผู้ชายสนใจและตกหลุมรักเธอคือจะใช้เสน่ห์เป็นผู้ฟังที่ดี คุณสังเกตเลยว่าผู้หญิงเหล่านี้นะที่ผู้ชายชอบผู้ชายหลงเสน่ห์เนี่ยเขาจะมีทักษะการฟัง เพราะเขารู้ว่าการเป็นผู้ฟังที่ดีเนี่ยมันจะได้เปรียบ นะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของ relationship หรือว่าในเรื่องของอะไรต่างๆที่มันเป็นความ success ในชีวิตค่ะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการฟังเนี่ยจึงสำคัญมากๆ แล้วผู้หญิงเหล่านี้เขารู้ด้วยนะว่าจะมีการฟังแบบไหน ซึ่งเขาจะตั้งใจฟัง แล้วในสมองของเขาอ่ะจะจำทุกสิ่งทุกอย่างที่คนคนนั้นพูดเป็นคีย์ที่สำคัญ ดังนั้นเวลาที่คุยกับผู้หญิงคนนี้หรือผู้หญิงเหล่านี้นะผู้ชายจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันทำให้เขารู้สึกภาคภูมิใจและทำให้เขาดิวกับคนที่กำลังฉลาดอยู่แล้วก็สนใจในตัวเขามากขึ้นนะคะ อันนี้คือ3สิ่งที่บอกได้เลยว่าผู้หญิงมีเสน่ห์ทำแล้วเวลาที่ทำคือผู้ชายจะตกหลุมรักแล้วก็แพ้ทางคุณนั่นเองนะคะ ทีนี้กรณีที่เป็นหนุ่มต่างชาติเราสามารถนำ3สิ่งที่โค้ชเอมเอามาใช้ได้ไหมใช้ได้นะคะ ในกรณีที่เป็นหนุ่มต่างชาติเนี่ยโค้ชจะบอกเลยว่าเบื้องต้นคุณต้องมีความเข้าใจ ในภาษา ระดับหนึ่ง ซึ่งความเข้าใจในภาษานี่แหละจะทำให้คุณได้มัดใจเขาแล้วชนะใจเขาได้มากขึ้น หลายคนบอกว่าโค้ชขาหนูติดปัญหาอยู่ที่พูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้ แล้วก็ฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง แต่ว่าหนูอ่านภาษาอังกฤษได้อยู่นะ ซึ่งเวลาเขาพูดรัวๆมาแล้วมันฟังไม่ค่อยทัน โค้ชจะบอกเลยเนาะ ถ้าเราอยากจะแก้ตรงนี้นะคะ คุณต้องฝึกทักษะการฟังและเรียนรู้ภาษาอังกฤษเพิ่มมากขึ้น เวลาที่คุณเข้าใจและเรียนรู้เพิ่มมากขึ้น คุณจะไม่มีปัญหาในเรื่องของการฟังเนาะ โค้ชเชมีคอร์สนะคะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ เป็นคอร์สสื่อสารได้มัดใจฝรั่งทำให้แฟนฝรั่งตกหลุมรักคุณนะคะ อันนี้จะเป็นคอร์สภาษาอังกฤษเหมาะสำหรับคนที่ เริ่มต้นพื้นฐานไม่เป็นภาษาอังกฤษเลยนะคะ คือไม่ได้ภาษาอังกฤษเลยอะ่ะ แล้วก็อาจจะจำไม่ค่อยได้ว่าจะต้องทำยังไง ซึ่งนี่เป็นคอร์สออนไลน์นะคะ คุณสามารถติดต่อสอบถามโค้ชเชมได้ รับรองว่าเมื่อคุณเรียนไปแล้วอะ ความรักของคุณจะดีขึ้น ภาษาของคุณจะดีขึ้น คุณจะรู้คำที่จะไปสื่อสารหรือพูดคุยกับหนุ่มฝรั่งได้ง่ายขึ้น ทีนี้พอคุณพูดคุยสื่อสารได้ง่ายขึ้น คุณจะเลือกได้ง่ายขึ้นนะคะ ใครสนใจลงเรียนคอร์สติดต่อได้ที่แอดชะเอมค่ะ